นี่ตัวตรี
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบองประนทุกท่านครับวันนี้นะครับเจอกันเช่นเคยกับ คลิปทาง YouTube หงาลายเถาครับวันนี้เรามาส่วนของทริปการตกปลาครับในยุค
ดูแลได้ครับก็
ช่วงโควิด -19 ครับตกงานกันทุกคนโดยทั่วหน้าครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทีมงาน เครื่องเสียงเวที นักดนตรีนะครับนักร้องไปหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้สิ่งที่ผมลำบากที่สุดครับจริงๆผมอยู่บ้านคนเดียวก็ลำบากอยู่แล้วครับตอนนี้ก็มีทีมงานที่ตกงานตรงนั้นนะครับมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับไม่ได้หยุดได้หย่อนครับบ้านผมนี่แทบที่จะล้างจานไม่แห้งครับ วันนี้ครับเขาไม่ได้มากินครับแต่วันนี้เขามาลุยสระผมครับอ่ะลองดูครับผม
เอาทุกอย่างครับ
ว่าใครบ้างที่มาวันนี้ครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สักหน่อยเริ่มเลยครับเริ่มสัมภาษณ์เลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม้แรกครับที่ตกขึ้นมาครับปลาครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ครับ
ครับ
ครับหัวหน้าวงกามเทพนะครับตอนนี้จะเป็นกามโรคแล้วครับ
ตั้งแต่ วันที่ 3 รู้สึก
เพราะว่าเดินซ้ำสอนไปตามบ้านชาวบ้านเขาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ
ไม่
เครียดมาก
ค่อยอยู่บ้านตัวเองครับ
ไม่เคยอยู่บ้านนะครับ
ครับตรงไหนเขาให้อยู่
ปลาไซส์นี้นะครับ
อันตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กปล่อยผมปล่อย
ดูแล้วบอก
ฟรี
ครับผมผ่านไปนะครับในส่วนของเจ้าของเครื่องเสียงนะครับโอ้ยเจ้าของวงดนตรีครับต่อไปนะครับทางนู้นครับ
วง
เยอะมาได้แล้วครับตัวหนึ่งครับเดี๋ยวไปถามหน่อยครับ
พูดอ่ำหมด
ครับ ครับ นี่เจ้าของเครื่องเสียงครับชื่อทีมงานอะไรฮะ
ต้นกล้ามิวสิกครับ
ต้นกล้ามิวสิกครับนี่ปลาได้ครับ
โควิดก็เอาไปกินก็ต้อง
ครับต้องมากินปลาสาผมใช่ครับ
อาศัยใช่ครับ
ขอบคุณมากเลย สุดยอดสุดยอด
ต้องขอบคุณบอสที่
ครับผมเอามาทีมงานนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ให้ได้ปลาก่อนเดี๋ยวผม
น่ารักตัว
ครับตอนนี้ติดแล้วครับอ่ะหลังจากรอมาครับ นี่ทีมงานไหนเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะครับดูปลาก่อนครับ
มาเอ็ดยีเลิงมุยมุยเนี่ยนะสนม
โชเฟอร์คนขับรถ
ทางนี้ครับโชเฟอร์รถตู้ครับ ครับนี่ครับ
ครับผมตกงานตั้งแต่ปีที่แล้วครับยังปีนี้
โอ้ ขนาด น่าเห็นใจมากเลยครับ นี่ครับปลาครับดูไซส์ครับดูไซส์ปลา
สงสาร
ยอดครับสุดยอดครับนี่พี่แอดครับ รถตู้นะครับผ่านไปครับเดี๋ยวจะรอสัมภาษณ์ในส่วนของ sound engineer แล้วก็เจ้าของเวทีฮะ <laughs> ตอนนี้คือไร้สกอร์เลยยังไม่ได้สัมภาษณ์ตอนนี้ผมวนๆครับเจ้าของเวทียังไม่มีสกอร์นะครับกับ sound engineer นะครับ sound engineer
ถ่ายตอนเย็นเลยครับ
รอดูก่อนนะครับดูไปแล้วน่าจะยังไม่สัมภาษณ์ครับ
โอ้
รอก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
ครับหากินคล่อง อันนั้นไม่ได้อันนี้ก็ได้อย่างนี้ผมเนี่ยเป็นหลายอย่าง
เนี่ย ครับครับ
ถึงตกปลาไม่ได้ผมก็ยิงหนู
สมพอแต่เขาล้มเลิกไอ้วงดนตรีแหละก็พูดอย่างนี้แหละพูดไม่ค่อยถูกหูเท่าไหร่อ่ะกวนตีนอ่ะ
ขอโทษครับ
นี่ดูไอ้เจ้าของเวทีว่ามันไส้นะตอนนี้มันอยากโดดน้ำแล้วเนี่ย
อันนี้เดินเป๊ะตามเดินตามผมผม
ธรรมะครับธรรมะครับ
เป็นธรรมะแล้ว
ยามเย็นครับประมาณบ่าย 3ไม่จริงเลย
อ่ะไม่รอปลาแล้วสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
สัมภาษณ์ก่อน
ครับ
รู้สึกไงครับ
ก็ดีครับมาตั้งแต่วันที่3ก็ ทำลายของบอสไปเยอะวันนี้ล่า
เปล่ารู้สึกไงว่าไม่ได้ปลาเขา
อ๋อถามมางั้นบอก
ตอนนี้
เป็นเรื่องปกติครับ
เป็นเรื่องปกติครับ
มาจากทีมงานไหนครับ ผู้เวทีนะครับนี่ครับผู้เวทีครับโอเคผ่านไปครับ
พอจะกลับบ้านมันก็ซื้อปลาที่ตลาดมา
ครับพอออกจากบ้านก็นั่นเลยครับว่าได้ปลาแน่นอน พอไม่ได้ก็ไปที่ตลาดเลย
ครับ เอาซาวเจตครับ
ต่อไปซาวเจ็ดนะครับรอสักครู่ครับผมให้โอกาสอีกนิดนึง
โอ้ย
มันซวยตั้งแต่ ไอ้คันแรกนี่ได้ปลาดุกหรือมั้ง
สงสัย
เอาละ เอาละ โอเคไปสัมภาษณ์นะครับตอนนี้ ว่ากำลังจำยุเนาะจำเยาะเย้ยเนาะ สัมภาษณ์ครับสาวจูเนียร์ครับจากทีมงานนะฮะมูวี่ฮะ
ครับผม จากทีมงานมูวี่มิวสิกครับผม
แล้วก็ร็อกคงคอยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับนี่ครับสาวเจดครับได้แล้วครับตัวหนึ่งครับผมครับ
คงครับรีบมาครับพี่คง
เดี๋ยวเอา
กันเยียนกันเยียน
มอไดมาด้วย
รัว
ครับผม
จองปึงเปลี่ยเวียนแต่
เดี๋ยว
ถูกนะ
สายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชม
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันครับ นี่มาหลังเขาจากทีม
กำลังใส
งานไหนครับ
ครับผม
คำสิงไฟประดับครับ
ครับครับครับ
นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำพ้นลง
นี่ครับ โควิด -19 วนเวียนมาแต่แถวบ้านผมนี่แหละ
รวมตัวเนี่ยที่ไหนรวมตัวเนี่ยที่ไหน
น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา
รวมเนี่ยที่เด้อคิดการร้ายการ ก่อการกันอีกแล้วครับตอนนี้
ปลา
เริ่มแล้ว
น้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน
นี่ครับทีมงานรถตู้ครับพี่แอดครับ
โควิดตรงนั้นมานาน
ครับ ประมาณกี่โลครับดูไปแล้ว
น่าจะ 5-6 กิโล
โอ้แน่นอนครับฝีมือครับฝีมือครับ ต่อมาครับ ครับต้นกล้ามิวสิกครับ
กรามิวสิกครับ
ประมาณกี่โลครับนี่
ประมาณอยู่ประมาณ5 กิโลครับ
ฝีมือฝีมือครับสุดยอดสุดยอดครับ
ครับวันนี้มาเหยื่อก็ยืมเบ็ดก็ยืมครับ
โอ้โหนี่ขนาดยืมนะนี่
ครับยืมทุกอย่างครับ
ยังมีผลงาน
กระชังใส่ปลาก็ยืมครับ
โอ้แน่นอนเจนครับผ่านไปครับของปุ๊
ประมาณ5 กิโล
เวทีปุ๊อยู่ไหน
อยู่ใน
5 กิโล
อ๋อในน้ำใช่ประมาณ5 โลฮะ
5 โล2 คนลูก
สองคน5 โลกระจอกมากครับ สมพอแต่เข้ามาครับตอนนี้มาเล่นเปตอง
อะไร
พยายามจะนับ ครับ
ขนาดนี้ไหมฮะ
หัวหน้าโจรครับนี่คือช่างไฟประจำทีมงานไพโรสาวครับ ก็ยังมาครับ มาเล่นเปตองกันต่อครับ
แล้วปลาไหนเขาจะไม่เลี้ยงตัวเขาก็เลี้ยงทุกปลาหรอกเว้ย